ไม่หนัก
ไม่หนัก
อืม
ถึงจะแต่งหน้าทุกวันก็ไม่หนัก คิวน้องออมดูยุ่งยุ่งๆแต่ไม่รู้ยุ่งจริงหรือเปล่า ยุ่งแบบยุ่งยุ่ง
เกิดอะไร
แล้วแล้ววันนี้เราไปทะเลฝนตกทำไงอะ
เออ
จะพูดอะไร หิวข้าวเหรอ
เออ
สองคนเนี้ยสมาธิสั้นพอกัน
ไม่ได้สมาธิสั้น
เดินออกไปด้วยค่ะ เดินไปพร้อมกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเจอเลย
เดี๋ยวเจอเลยแล้วเดินออก
เออ
ลองดู
เอาไหม
ลองมีปัญหากับคนดูบ้าง
อ่ะเดี๋ยวกล้องนี้เนาะ กล้องนี้เนาะกล้องนี้นะ
ประมาณเจ็ดสามเจ็ดสาม
ไม่แกโกหก
ยิ้มเป็นอะไรครับ
โอเค นะคะอ่ะ
Cái gì vậy bà nội?